ครับสวัสดีครับพบกับผมช่างมี่ท่าทรายนะครับ ในช่องช่างมี่ท่าทรายชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ ก็ ช่างมี่ก็จะมีงานมาส่งนะครับงานมาส่งงานมาให้ดูมาให้ชมนะครับ ก็จะมีงานอยู่ที่ 6-7 ชิ้นนะครับ มีงานเป็นแบบไหนบ้างนะครับมีอะไรบ้างมีพระอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูไปชม พร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันที่องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญ หลวงพ่อสุดนะครับ เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีพ.ศ. 2520 นะครับ เสือบินนะครับหน้าพยัคฆ์ปี 20 นะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับนี่ก็ราคาก็เยอะแล้วนะครับพื้นที่เล่นกันค่อนข้างสูงแล้วนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็น พระพรหมนะครับพระพรหม เลี่ยมสีแดงนะครับเลี่ยมสีแดงใสนะครับเป็นแดงใส นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ งานก็จะมาประมาณนี้นะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ100-120 บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น
เขียวแก้วอ่ะ
นี่ครับ
เขียว
พระอาจารย์สมพรถาวโรนะครับ
เอาไหม
นะครับ เลี่ยมใสนะครับ เลี่ยมใสเป็นทรงใบโพนะครับแต่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นของพระอาจารย์สมพรนะครับถาวโรพระอาจารย์ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีมือผีหลอกมาปนนะครับ ในตอนถ่ายทำคลิปอยู่นะครับ หาชิ้นออกมานะครับ เป็นปู่ฤาษีตาไฟนะครับ นี่ก็เป็นของท่านพระอาจารย์สมพรถาวโรนะครับพระอาจารย์ใหญ่นะครับ อยู่ที่สำนักสงฆ์ที่ นครปฐมนะครับผมจำไม่ได้ว่าสำนักสงฆ์ชื่ออะไรนะครับ นี่ครับก็มีพี่เขามาเลี่ยมไว้นะครับนี่เป็นเลี่ยมหน้ากากนะครับ หน้ากากทองสีดำหน้ากากทองนะครับ ตรงนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ350 บาทนะครับชิ้นนี้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็น เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหลวงพ่อสุดวัดกาหลง ปีพ.ศ. 2521นะครับ เสือเพ่นพระสุดวัดกาหลงนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับเป็นหางกระดกนะครับ เป็นหางกระดกหางงอเสือมีเดือยนะครับ เป็นบล็อกนิยม หางกระดกแล้วก็บริเวณ นี้นะครับเป็นเดือยนะครับ นะครับสภาพก็ประมาณ 8-90% นะครับ ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่มากนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะครับชุดนี้จะเป็นหลวงพ่อสุดเยอะหน่อยนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็เป็นหลวงพ่อสุดนะครับวัดกาหลงนะครับ ปีพ.ศ. 2520นะครับ เป็นหน้าพยัคฆ์นะครับเหมือนกันกับองค์ที่ว่าองค์แรกนะครับแต่องค์นี้เป็น กระไหลทองนะครับ เป็นกระไหลทอง นะครับ รุ่นนี้ดูค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับเพราะว่า จะไม่ค่อยชัดนะครับ มีความจะตื้นนะครับบล็อกจะตื้นบล็อกพระจะตื้นแต่ความคมของเหรียญนะครับ คมชัดนะครับ คมชัด แต่ว่าตัวหนังสือหรือบล็อกพระค่อนข้างที่จะตื้นนะครับ นะครับ นี่เป็นเลี่ยม แซมสีนะครับสีน้ำเงินแซมสีขาวนะครับ เป็นเลนวงแหวนนะครับเป็นเลนวงแหวนคือเป็นเลนสีขาวนะครับ เห็นไหมครับจะมีสีขาวแล้วก็ติดหน้าเลนอีกทีนึงนะครับ นี่ครับติดหน้าเลนแบบนี้นะครับ เป็นเลนวงแหวนนะครับเราเรียกกันในวงแข้งจะเรียกกันว่าเลนวงแหวนนะครับ นี่ครับ ยกซุ้มแทงลายนิดหน่อยนะครับ องค์นี้ค่าเลี่ยมก็อยู่ที่ประมาณ400 บาทนะครับ เพราะว่าทำค่อนข้างยากนะครับผมจะทำอยู่ที่ราคา400 บาทนะครับ นี่เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ชิ้นต่อมาครับ ก็ยังเป็นหลวงพ่อสุดอยู่นะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ บัวใหญ่นะครับ บัวใหญ่ปิตุภูมินะครับ ออกที่อำเภอพนมไพรนะครับ ออกที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ บัวใหญ่ปิตุภูมิหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับ เลี่ยมเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับ แต่องค์นี้จะมีหยักด้านล่างด้วยนะครับ เพิ่มหยักด้านล่างเข้ามานะครับ จะได้ห้อยคู่กันนะครับ ชุดนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นปิตุภูมินะครับ ออกที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคาก็เท่ากันนะครับ 450 บาทนะครับ นะครับ เลี่ยมแซมสีนะครับ สีน้ำเงินแซมสีขาวนะครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ราคา 450 บาทนะครับ เลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นเลนส์โบราณนะครับ นี่ครับ งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ จะเป็นหลวงพ่อสุดนะครับ สี่เหรียญเลยนะครับ หลวงพ่อสุดสี่เหรียญนะครับ สองเหรียญนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ แต่ต่างสีนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ อันนี้เป็นกระไหล่ทองนะครับ น่าจะเป็นทองแดงกระไหล่ทองนะครับ นี่ก็เป็นกระไหล่ทองนะครับ ปิตุภูมิกระไหล่ทอง ออกที่ร้อยเอ็ดนะครับ อันนี้ 21 นะครับ ออกที่วัดกาหลงนะครับ เป็นบล็อกนิยมนะครับ ก็จับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นคลิปส่งงานนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับ ผมช่างมี่ท่าทรายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อยากได้ 1,000 ซับเร็วๆครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ